วัสดีครับ คลิปนี้จะมาวิธีการโพสต์การแชร์ แชร์ YouTube ไปที่ you have you hip you have มาอะไรวะ ก่อนอื่นเราสร้างบัญชีก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้ตั้งชื่อเอออันนี้ผมตั้งชื่อเป็นไทฟูสเราสร้างสิ่งที่มีอยู่ให้เป็นเงิน ให้มีรายได้จากสิ่งที่มันมีอยู่ อันนี้ก็จะเป็นแอปโซเชียลนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเปิดเข้าไปวิวฮะอันนี้ผมลองโพสต์ไปแล้วหนึ่งโพสต์นะก็จะเป็นลิงก์ YouTube นะครับ ลิงก์ YouTube เราเราชอบอะไร
เหมือนตักพริกหยวกค่ะ นี่ค่ะอุ๊ย
เราชอบอะไร เราชอบอาหาร เราชอบการท่องเที่ยว เราชอบฟุตบอลหรืออะไรก็ตาม เราก็ไปเอาลิงก์ YouTube มาฮะ เจ้าของ YouTube เขาไม่ห่วงหรอกครับ เพราะว่ามันเพิ่มวิวให้กับเขาเนาะ เราก็มากดตัวนี้นะครับ บวกนะแล้วจะมีมีการสร้างบัญชีครับ มีทำคลิปไว้แล้วเนาะ กดบวกเข้าไปเลยครับ อ่า มันก็จะมีให้เลือกใส่รูปภาพ วิดีโอ music อ่า ผมจะเลือก YouTube นะครับ YouTube โอเค เราก็ไปหาช่อง อ่า ผมก็ชอบอาหารไทย ผมก็จะเอาลิงก์มา อ่า copy ลิงก์มาวาง โอเคนะครับ กด next ข้างบนนะครับ next ข้างบน กดเดินหน้า อ่า มันก็จะมีช่องให้เรากรอกนะครับ เราจะเขียนก็ได้ ไม่เขียนก็ได้เนาะ เดี๋ยวก็จะพิมพ์ภาษาอังกฤษ Thai food C เอ่อ T H A I Thai food อ่ะ แค่นี้ก็พอนะ อยากจะใส่อะไรก็ได้ ผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษเนาะ ไม่เป็นไร เราก็โพสต์ไปเลย อ่ะ นะ เอาไปเยอะๆครับ เรา เรา เรามีเขาเรียกว่ามีช่องอาหารที่เราชอบ ช่องที่เราถูกใจ แล้วก็เอาลิงก์เข้ามาเลย อ่า แล้วก็มาโพสต์ อ่ะ เจ้าของช่องเขาก็ได้ยอดวิว ส่วนเราก็ได้เหรียญคริปโตมาสะสมนะครับ เมื่อมีคนมากดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ เราจะได้เหรียญคริปโตมาสะสม เป็นเหรียญบล็อกเชนบน Ethereum นะครับ อี อาร์ ซี ยี่สิบ อ่ะ แล้วก็นี่แหละครับ เรียกว่าสร้างสิ่งที่มีอยู่ให้เป็น อ่า กด อ่า แล้วก็ ช่องนี้เพิ่งสร้างเมื่อวานนี้ฮะ มีช่องอื่นนะ ช่องสตรีมมิ่ง ช่องเกม ช่องการท่องเที่ยว ช่องฟุตบอล อะไรเงี้ย โอเค แค่นี้ก่อน โพสต์ อ่า เดี๋ยวออกจาก YouTube ไป นี่ครับ ก็โพสต์ไว้เรียบร้อยแล้ว มันก็จะมีแบบนี้ อ่ะ มันก็จะโชว์ขึ้นแบบนี้ เดี๋ยวก็มีคนมากดถูกใจเข้ามาดู มากดไลค์ กดแชร์ อะไรพวกเนี้ย อ่า อันนี้กดถูกใจ กดแชร์ก็มี ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มโซเชียล เป็นคู่แข่งกับ Facebook ได้เลย แต่ว่าเราจะได้ เราจะได้เหรียญคริปโตมาสะสมนะครับ นี่คือ อ่า สองร้อย อ่า นี่คือ เมื่อมีคนกดถูกใจหรือแชร์ให้เพื่อนมาเล่นด้วย เราก็จะได้เหรียญมาสะสมนะครับ มูลค่ายังไม่สูงนะครับ เป็นแอปพลิเคชันเปิดตัวมาใหม่ เหรียญอยู่ในกระดานเทรดโปรบิทนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จำไม่ได้แล้ว เอามาศึกษาสะสมไว้ก่อนนะของฟรีครับ MySpace ตัวนี้อ่านถูกไหม เป็นการสร้างช่องนะครับ ผมก็สร้างไว้แล้ว มันสามารถสร้างช่องได้ฟรี หก ช่องนะครับ โอเค คลิปนี้ก็แนะนำสั้นๆ เท่านั้นก็พอครับ สวัสดีครับ มีอะไรซ่อนอยู่ในนี้อีกเยอะแยะ การซื้อพื้นที่ เอ็น เอฟ ที ที่กำลังมาแรงในตลาด คริปโตเคอเรนซี มีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ ลงทะเบียนไว้เลย ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ